สวัสดีมากมายค่ะทุกคนและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องแวร์ไซและนี่คือรายการ Waresine bakery คลิปนี้เปิดบนห้องนะจ๊ะไม่มีอะไรเพราะว่าด้านล่างก็คือ เช่นเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอทรายบนห้องก็คือด้านล่างไม่สะดวก จริงๆ โอเค ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ เราไปดู intro กันก่อนค่ะว่า คลิปนี้ทรายจะพามาทำเมนูอะไรไปกันเลย โอเค กลับมาแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะทรายจะพาทุกคนไปทำเมนู คัพเค้กช็อกโกแลตมิ้นท์มูสนั่นเองจ้าอะว่าแต่ จะอร่อยหรือไม่อร่อย แล้วทำตามได้ยากง่ายสุดแค่ไหน ก่อนจะไปดูเช่นเดิมค่ะ กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทรายนะจ๊ะ ดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตาม Waresine Baking Studio ด้วยค่ะ พร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มทำขนมเมนูนี้กันเลยจ้ะ ไปกันเลย
และนี่คือส่วนผสมของคัพเค้กรสช็อกโกแลตของเรานะคะ คือคัพเค้กอันนี้จะเป็น เนื้อเค้กชิฟฟ่อนนะคะสำหรับอัตราส่วนอื่นๆ ทุกคนสามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ แนะนำประมาณนี้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการ ทำส่วนผสมไข่แดงกันก่อน จะมีไข่แดงน้ำตาลทรายจ้ะ นมสดนะคะ น้ำมันพืช คนส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อย สุดท้ายก็คือใส่จะใส่แป้งสาลีทำเค้กนะ ที่มีส่วนผสมของผงโกโก้ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเนื้อเนียนประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วพักไว้เดี๋ยวเราไปตีส่วนผสมของไข่ขาวกันจ้ะ มาเริ่มต้นตีส่วนผสมของไข่ขาวกันนะคะ ชามอ่างที่ใช้จะต้องปราศจากไขมันแล้วแห้งสนิทนะ เริ่มต้นก็ตีไข่ขาวค่ะ จนเป็นฟองประมาณนี้นะ แล้วถึงใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะ พอเริ่มเป็นฟองละเอียดอีกนิดนึงก็ค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไปทีละน้อยจนหมดนะจ๊ะ ตีจนตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาส่วนผสมของไข่ขาวไปใส่ส่วนผสมของไข่แดง ส่วนนี้ทำด้วยความรวดเร็วนะจ๊ะ เพื่อ ที่เนื้อเค้กของเราจะได้ไม่ยุบตัว เอาล่ะเดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนใส่ถ้วยคัพเค้กกันเลยจ้า มาค่ะตักส่วนผสมใส่ถ้วยคัพเค้กกันนะคะ ซึ่งถ้วยคัพเค้กอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าเป็นขนาดมาตรฐานที่ทำขายกันทั่วๆไปเลยไม่ได้มีอะไรพิเศษไปมากกว่านั้น ใส่ตักประมาณกระบวยกับอีกนิดๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรานำเขาไปเข้าเตาอบนะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยใส่นับแล้วจะได้อยู่ที่ 14 คัพนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครทำน้อยกว่านี้หรือจะเอาไป ประยุกต์เป็นเมนูอื่นก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะจ๊ะ แล้วเห็นไหมว่าส่วนผสมที่มันอยู่ด้านล่างอ่ะอย่าลืมเช็ดนะ เดี๋ยวเวลาอบอ่ะมันจะไหม้ค่ะ เอาล่ะ ไซจะนำเค้กเข้าอบที่อุณหภูมิ 160 องศานะคะ ไซใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 30-35 นาทีประมาณนี้ แล้วแต่เตาอบของเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ พอหลังจากที่คัพเค้กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็นำมาพักไว้บนตะแกรงจนกว่าเขาจะเย็นตัวลงนะคะ ซึ่งในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมของตัวมูสมิ้นท์กันดีกว่าค่ะ ส่วนผสมมิ้นท์มูสจะมีไซรัปรสมิ้นท์นะคะ วิปปิ้งครีมชนิดแดรี่นะ แล้วก็เจลาตินแบบผงค่ะ ไซจะใช้ น้ำเปล่านะคะ แช่ไว้ให้เจลาตินพองตัวก่อน จากนั้นไซจะเอาเข้าไมโครเวฟพอไฟอุ่นๆนะคะ ให้เจลาตินอะละลายค่ะ แล้วเราจะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟู ทีนี้พอตีไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ไซจะค่อยๆใส่ไซรัปรสมิ้นท์ลงไปนะคะ และก่อนที่วิปปิ้งครีมของเราเนี่ยจะเซตตัวนะ ไซก็จะใส่เจลาตินลงไป แล้วก็จะเติมสีเล็กน้อยค่ะ สุดท้ายไซก็จะแต่งกลิ่นมิ้นท์เพื่อ กลิ่นหอม แล้วก็ให้ได้สีที่สวยงาม ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราตีมูสเสร็จแล้วเนี่ย ไซก็จะนำไปแช่เย็นนะคะ ซึ่งอาจจะใช้เวลาแช่อยู่สักประมาณ 5-6 ชั่วโมง ก็สามารถที่จะนำมาแต่งหน้าคัพเค้กของเราได้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนแต่งหน้าคัพเค้กกันเลยค่ะ มูสมิ้นท์ของเราได้ที่แล้วนะคะ ใส่ใช้ที่ตักไอศครีมขนาดใหญ่นะ แล้วก็เอาคัพเค้กของเรามาตักเหมือนเรากินไอศครีมปกติเลยนะคะ แล้วก็ ใส่จะราดซอสช็อกโกแลตก็ไปหายี่ห้อที่ทุกคนชื่นชอบได้เลยนะ หรือว่าจะทำเองก็ได้ค่ะ สุดท้ายเราก็จะตกแต่งด้วยใบสะระแหน่นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะคะว่าคัพเค้กช็อกโกแลตมูสมิ้นท์ของทรายจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหน ไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะสำหรับเมนูคัพเค้กช็อกโกแลตมิ้นท์มูสหรือว่าจะมูสมิ้นท์หรือว่าจะมิ้นท์มูสแล้วแต่จะเรียกก็แล้วกันนะคราวนี้นะคะมันไม่ใช่เวลาที่เราจะ พูดมากนะเดี๋ยวทรายขอตัวไปหยิบเค้ก คัพเค้กของทรายก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะจ๊ะว่ารสชาติและความอร่อยนั้นจะเป็นยังไงรอแป๊บนึงจ้ะโอเค กลับมาแล้วพร้อมกับเมนูคัพเค้กช็อกโกแลต มิ้นท์มูสนะจ๊ะ เริ่มชิมกันเลยดีกว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะแบบ พูดเยอะอะโอเคไหม นี่นะคะทรายก็ใส่เป็นถ้วยมาเพราะว่า คือ ไม่มี เรียกว่าอะไรอะไม่มีจานอะไม่มีจานไม่มีกล่องสำหรับใส่คัพเค้กนะคะ อ่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ คือจะพูดว่าอย่างไรซอสช็อกโกแลตที่ราดไปนั้น ละลายนะคะละลายในที่นี้คือไม่ได้ทำแบบซอสข้นแบบข้นเวอร์อะ ส่วนใบมิ้นท์นั้นเฮ้ยหน้าตาน่ารักอะ คือไปดัดเพิ่มนะคะให้เขาแบบมีความคงตัวแบบเก๋ๆอะไรประมาณนี้อ่ะชิมกันเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะ เริ่มเลย มีเกงหน้านิดนึงนะคะอ่ะ ก็คือ ก็ช็อกโกแลตก็อุ้ย หกเลยเลี่ยราด ก็คือคัพเค้กช็อกโกแลตมิ้นท์มูส ก็คือด้านบนนะคะที่ใส่ทำอ่ะ มันเป็นเนื้อ มูสแล้วก็ แทรกด้วย เนื้อ ช็อกโกแลตนะคะเป็นชิฟฟ่อน แล้วก็คือ หยุดไม่ได้ ในคลิปนะคะไซก็ ใส่กลิ่นมิ้นท์เพิ่มไปด้วยนะทั้งนี้ต้องบอกก่อนว่า ไซรัปรสมิ้นท์ที่ทุกคนเลือกนะคะ ไม่ระบุยี่ห้อละกันไปหาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่นะคะแล้วแต่ยี่ห้อที่ทุกคนชอบ แต่ว่าที่ไซใส่กลิ่นมิ้นท์เข้าไปเนี่ยจริงๆในไซรัปอ่ะเขาก็มีรสชาติเขาก็มีความแบบเป็นมิ้นท์อยู่แล้วนะไซไม่ได้ระบุว่าจะต้องใช้อะไรเป็นพิเศษนะคะเพราะว่า ก็คือใกล้เคียงกันมากๆนะจ๊ะประมาณนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ว่าไซเติมสีเข้าไปนะคะเพื่อ อยากจะแต่งให้เขามีความเด่นชัดขึ้นมานิดนึงโอเคนะแล้วก็ แต่งกลิ่นเพิ่มแต่งสีเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยเพราะว่าสีมิ้นท์จริงๆอ่ะเขาก็จะเป็นออก เขียวอมฟ้าประมาณนี้แต่ว่าไซก็อยากจะให้เขามีความเด่นชัดขึ้นมานิดหนึ่งแค่นั้นโอเคนะเนื้อคัพเค้กที่ไซใช้ก็เป็นชิฟฟ่อนนะคะรสชาติก็คือเนื้อชิฟฟ่อนอะละลายในปากแล้วแต่ทุกคนจะไป mix and match ได้เลยจะไม่แต่งเป็นแบบไซก็ได้นะที่ใช้ที่ตักไอศครีมตักเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนก็ใช้ได้เลยนะเอาล่ะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกด ไลค์ให้กำลังใจไซด้วยนะคะไซจะได้มีกำลังใจทำเมนูขนมอร่อยอร่อยให้กับทุกคนอีกโอเคปะ อ่ะแล้วก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะคะกับแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio จ้ะอยากเรียนทำขนมแล้วก็มีบทความดีๆอะไรประมาณนี้ทุกคนไปติดตามที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะแล้วคลิปหน้าไซจะพาทุกคนไปทำเมนูอะไรอีกนั้นก็เช่นเดิมติดตามกันไว้ก็คือกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนั่นแหละเวลาคลิปใหม่ๆมาทุกคนจะได้ไม่พลาดไงถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็คือพอเวลาไซมา on air ปุ๊บแบบเฮ้ยทำไมไม่เห็นเลย ประมาณนี้นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปชิมขนมก่อนละ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะ รสนะ บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.